สวัสดีครับ นี่คือช่องของน้องแสนคำแฟมิลี่ครับ อันนี้คือ ป้าของแสนคำ ครับ มาอยู่ตรง โครงการสวนสัตว์ ตรงนี้ครับ แล้วก็มีแป้ง มีพังอ่าน แป้งมาด้วยนี่แป้ง พังน้องแป้ง ป้าของแสนคำทั้งสองเชือกครับ ครอบครัวของแสนคำ มาอยู่ที่นี่ ครับ อันนี้มาจากพัทยา ขึ้นมาบ้านมาอยู่บ้านครับ มาจากพัทยาครับ น้องแป้งครับ ป้าของแสนคำ ในครอบครัวของแสนคำเองครับนี่ ใหญ่ สวยมาก หูแดง หูเผือก สวยดีครับ นี่ สวย สวยมากครับ ตรงนี้ร่มเย็น อันนี้ก็ทางน้องแป้งก็เคย มีลูกนะครับ แต่ เสียแล้วครับ ลูกเขาลูกเชือกแรกชื่อหนูแดงเสียไปแล้วนี่พังน้องแป้ง ป้าของแสนคำ นี่ฮะ ชื่อแป้ง สวยตัวใหญ่หนา สวยดีครับเล่นดิน หนาตึบเลย แล้วก็ น้ำผึ้งด้วยครับนี่ น้ำผึ้งกับแป้งคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกับ แป้งเลย มันจะออกสีเผือกๆหน่อยตัวใหญ่หนามากครับเหมือนกันเลยมาก ช้างสองเชือกนี่เหมือนกันครับ อยู่ในครอบครัวของแสนคำแฟมิลี่ นี่หนาใหญ่ หูหนา อันนี้ก็เคยมีลูกครับแต่อันนี้แท้งลูกหลุด น้ำผึ้งแท้งลูกหลุด ครับนี่ โอ้ ใหญ่มากหนาตึ๊บ ผังน้ำผึ้ง ครอบครัวของน้องแสนคำแฟมิลี่ ใหญ่มากครับ หนา สวย อันนี้พังน้ำผึ้ง หนาใหญ่สูงดีครับหนานึบเลย นี่ครับ อันนี้แป้ง นี่แป้งกับน้ำผึ้งคล้ายๆกันครับหนาใหญ่ นี่หนาสุด ใหญ่มาก เอ๊ะ หิวหญ้าหิวหญ้า อาป้อมย่นหยามันในตอบ ทายก่อน นี่แป้งก็เคยน้องพังน้องแป้งก็เป็นป้าของแสนคำก็เคยมีลูกครับลูกชื่อหนูแดง หนาเหมือนกันกับน้ำผึ้งเลยครับ หนาตึบเลย ใหญ่สูง หนาอันนี้จะ เตี้ยกว่าน้ำผึ้งนิดนึง แต่หน้าตาเหมือนกันครับดอกสีเผือกๆหน้าตาเหมือนกันเลย ครับนี่ กินหญ้า อันนี้มาจากพัทยา ตกงาน ก็ให้มาอยู่บ้านครับ ที่พัทยาไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยเอากลับบ้านมา ไว้ที่ศูนย์คชศึกษา นี่ครับ ตัวใหญ่หนามึกนะ ครับนี่ครับ นะ นี่ น้ำผึ้งก็กินหญ้าเหมือนกัน อันน้ำผึ้งพังน้ำผึ้งนี่ก็ป้าของแสนคำก็อยู่ในโครงการอาณาจักร ของจังหวัดสุรินทร์ครับศูนย์ อยู่ในคดอาณาจักร ครับอันนี้ครับนี่ กินหญ้า กินอ้อยกินอ้อยครับได้อ้อยมาแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับอย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยด้วยครับสวัสดีครับ